กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับเลข ห้า ตัวออก สี่ศูนย์เก้าหนึ่งห้า สี่ศูนย์เก้าหนึ่งห้า เลข สาม ตัวบนออก เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้า เลข สอง ตัวบนออก หนึ่งห้า หนึ่งห้า เลข สอง ตัวล่างออก เจ็ดห้า เจ็ดห้า ครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับเลข ห้า ตัวออก สี่ศูนย์เก้าหนึ่งห้า สี่ศูนย์เก้าหนึ่งห้า เลข สาม ตัวบนออก เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้า เลข สอง ตัวบนออก หนึ่งห้า หนึ่งห้า เลข สอง ตัวล่างออก เจ็ดห้า เจ็ดห้า ครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับเลข ห้า ตัวออก สี่ศูนย์เก้าหนึ่งห้า สี่ศูนย์เก้าหนึ่งห้า เลข สาม ตัวบนออก เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้า เลข สอง ตัวบนออก หนึ่งห้า หนึ่งห้า เลข สอง ตัวล่างออก เจ็ดห้า เจ็ดห้า ครับ